ต่อไปเป็นเกณฑ์ชะตาของชาวลัคนาราศีมีนน้องนุสุดสองในสิบสองจักรราศีนะคะ ซึ่งวันนี้รวิเช็คดวงให้ในเดือนตุลาคมค่ะ พบว่าขอแสดงความยินดีก่อนนะคะ ขอแสดงความยินดีก่อนว่าชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนเดือนที่ผ่านมานะคะ คือดาวเสาร์เนี่ยมันทับลัคใช่ไหมคะ แล้วมันก็ย้ายกลับมาแล้วเนาะ คือเป็นช่วงเวลาแห่งการปลอดโปร่งของคุณค่ะ ตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะตัวคุณเองจะมีการเริ่มต้นคุณจะรู้สึกเฟรชชี่ คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้ง เหมือน สิบสี่ อีกครั้งนะคะ คุณจะรู้สึกว่า happy กับชีวิตมากขึ้นนะคะ happy กับชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะได้โชคดีจากบุตรและบริวารของคุณค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ เรื่องทั่วไปมีอะไรอีกไหมนะคะ ต้องบอกว่าคุณจะขยันในการทำงานนะคะ แล้วก็โชคลาภของคุณเนี่ยส่วนใหญ่มาจากการทำงานค่ะ อืมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของความรักค่ะความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีมีนคือคู่ของคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากนะคะ คู่ของคุณมีเสน่ห์มาก แล้วคู่ของคุณเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าอุ้ยพอมีเสน่ห์ขนาดนี้มันจะมีคนเข้ามาจีบไหมนะคะ ฟีลมันจะเป็นแบบแบบนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าแล้วแล้วมันจะส่งผลอะไรไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับการบริหารจิตใจของคุณค่ะ คือ คู่ของคุณนะคะจะมีเสน่ห์มากจริงๆนะคะ เออต้องบอกแบบนี้เนาะ แล้วก็ลดลดอาการแบบความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ แล้วโฟกัสอยู่กับความเฟชชี่ของตัวเองนะคะ มันจะช่วยดึงความสนใจค่ะ แล้วทำให้คุณมอบ energy ดีๆให้กับคู่ของคุณนะคะ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีการแก้ที่ทำให้คุณเนี่ยกลับมา happy กันอีกครั้งนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของคนที่โสดนะคะ ที่ถามว่าเอ๊ะเราเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจอคนไหมตอบว่ามีมากๆเลยนะคะ แล้วคนที่เจอเนี่ยเป็นคนที่ดีสำหรับคุณด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ มองหาคู่อยู่เนี่ยให้นะคะให้ให้เริ่มนะคะ มองหาจากคนรอบๆตัวค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจนะคะ บางคนเนี่ยบางคนนะคะอาจจะเจอคู่ที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณตลอดชีวิตเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งอันนี้มันต้องดูจากพื้นดวงของคุณก่อนนะคะ ดูจากพื้นดวงของคุณก่อนเนาะ แล้วก็ดูอะไรหลายอย่างที่เป็นข้อมูลประกอบค่ะ ดูทักษะดูตรีวัยที่ใช้ในการประกอบนะคะ แล้วก็อ่านดวงของคุณมาว่าดวงคุณเนี่ยมีเกณฑ์มีคนอุปถัมภ์หรือเปล่า มี sugar daddy หรือเปล่านะคะ อันนี้รวีก็ต้องบอกว่าข้อมูลยังไม่ครบ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าคู่ที่เจอดีจริงไหมนะคะ ติดต่อได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการงานนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีอ่ะเดี๋ยวนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ คือมีเกณฑ์ได้รับได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆค่ะ การงานของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ มีเกณฑ์ได้ทำงานแล้วคุณมีความสนุกกับมันนะคะ หรือการงานของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกน้อง ได้บริวารที่ดีนะคะ มาช่วยคุณในการบริหารจัดการการทำงานของคุณให้ดีขึ้นค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องของการงานก็เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีมีนมีความเข้มแข็งค่ะ แต่ว่าในความเข้มแข็งนั้นมันจะมีปัญหา มาให้แก้ก่อนนะคะ มาให้แก้ก่อนในเรื่องของเอกสารสัญญาค่ะ ในเรื่องของการแข่งขันนะคะ คุณต้องไปแข่งขัน คุณจะต้องมีเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญานะคะ เรื่องเกี่ยวกับเทือกๆเนี้ยค่ะ เข้ามานะคะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเงินมันได้ยากจังจริงๆเงินมันได้ง่ายนะคะ ทุกคนท่องไว้ค่ะเงินมันได้ง่ายนะคะ เพียงแต่เราไม่รู้จังหวะและวิธีการมาของมันมันทำให้เราได้เงินยากนะคะ ต้องบอกแบบนี้เนาะ ใครอยากได้เงินง่ายๆนะคะใครอยากได้เงินง่ายๆหรือว่าใครรู้สึกว่าอยากให้เงินมันหาง่ายนะคะในอนาคตภาพเงินเนี่ยมันต้องมันได้ง่ายแน่นอนเนี่ยถ้ายังไม่รู้นะคะถ้ายังไม่รู้เนี่ยความไม่รู้ทำให้เรารู้สึกว่ามันยากนะคะถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงในแบบของตัวเองเนี่ยให้ติดต่อมาดูดวงที่ช่องของรวินะคะก็ติดต่อได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ค่ะดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่า อยากที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะเราต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลานะคะซึ่งโหราศาสตร์เป็นตัวตอบโจทย์ได้ดีค่ะ แล้วก็เรื่องที่ต้องระวังนะคะสิ่งที่ต้องระวังค่ะสิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวลัคนาราศีมีนให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเสียเงินก้อนใหญ่นะคะแต่ว่าในการเสียเงินก้อนใหญ่เนี้ยมันแปลกเนาะมันทำให้คุณสบายใจมากขึ้นนะคะการเสียเงินก้อนนี้ทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะทำให้เรื่องวุ่นวายในชีวิตมันจบไปนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเสียไปแล้วเนี่ยอย่าไปเสียใจนะคะว่าเฮ้ยทำไมฉันจะเสียเงินก้อนใหญ่แล้วก็เอาเงินไปเอาเอาใจอะค่ะไปผูกไว้กับเงินอย่างเดียวนะคะรอรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้นค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะในเดือนตุลาคมเนี่ยเราวิอ่านดวงของชาวลัคนามีนให้เรียบร้อยแล้วนะคะในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นอย่าลืมนะคะอย่าลืมถ้าเกิดชอบเนี่ยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเราวิในทุกช่องทางที่ทุกๆท่านกำลังรับชมอยู่ค่ะแล้วคุณจะได้รับเกร็ดทางโหราศาสตร์ดีๆพร้อมจังหวะชีวิตที่คุณพร้อมจะเดินไปอย่างมั่นใจนะคะสำหรับวันนี้เราวิขอลาไปก่อนนะคะในเดือนหน้าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาเจอกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านดวงในสไตล์ของรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ